สวัสดีครับนะ ท่านที่สั่ง มาไอตัวกล่องผมนะครับพอดีแจ็คเพิ่งมานะครับก็เลยต้องอัดวิดีโอดูหน่อยนะครับเนี่ยแจ็คเพิ่งมาแล้วนะครับ อุ้ย นะครับแจ็คเพิ่งมานะแจ็คตัวตัวรถนะครับที่จะไปเสียบกับกล่องของท่านได้นะครับนะโอเคหล่นนะแป๊บหนึ่งหยิบก่อน นะครับแจ็คเพิ่งมานะครับแจ็คเพิ่งมานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับก็คือตัวนี้มันจะไปเป็นตัวรถ ตัวรถในช่องเสียบสีเหลืองครับเพื่อจะไปเข้าแจ็ค สองจุดห้า นะครับนะมันเพิ่งมาพอดีผมสั่งแบบ Shopee ไปร้านเพิ่งมาส่งให้นะครับก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะก็เลยทำให้กล่องท่านช้าป่ะพอดีของตัวนี้มันต้องสั่งผมว่าผลิตเองไม่ได้นะผลิตเองไม่ได้เราต้องสั่งมานะครับนะก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับนะในในตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ก็คือรู สามจุดห้า นะครับเอาสายเส้นสีเหลืองที่ผม mark สีเหลืองด้วยยางท่อหดสีเหลืองไว้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวรถสาม สองจุดห้า ไปเสียบกับวิทยุเลยนะครับก็นะมันอาจจะชะล่าช้าหนึ่งครับช่วงนี้เพราะของพวกนี้ผมไม่ได้สต็อกไว้ต้องสั่งตลอดนะครับเพราะผมผลิตเองไม่ได้นะก็เลยต้อง เลยต้องไม่ได้สต็อกไว้นะครับพอดีว่าหมดพอดีจังหวะช่วงนี้คนสั่งกล่องไว้เยอะด้วยนะครับก็เลยนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ของเพิ่งมานะครับแต่ กล่องของพี่ท่านที่เป็นปภที่น่านเสร็จไปกล่องนึงนะครับน้องกู้ภัยที่ของสว่างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็พี่พี่รปภเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อีกกล่องนึงวันนี้ผมจะทำนะครับก็จะเป็นของพี่ที่ ที่เพิ่งสั่งมาที่ดูจากในกลุ่มกลุ่ม Zello นะครับกลุ่ม Zello ที่เป็นกลุ่มเพื่อกันทุกที่นะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับนะวันนี้ผมจะผลิตนะครับพอแจ็คมาแล้วนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับวันนี้ผมสั่งมาสิบตัวนะครับก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า คืออย่างนี้ ท่านที่ต้องการกล่องต้องการของนะครับ สั่งผมมาบางที ตอนคุยกัน ทักกันอยู่นะครับแล้วเวลาผมทำเสร็จแล้วท่านเงียบเลย <laughs> ผมทักไลน์ไปก็ไม่ตอบจะเอาเส้นไหนอะไรยังไงก็ไม่ตอบนะครับจนผมจะแพ็คของก็ยังไม่ตอบเลยนะครับยังไม่ตอบยังไม่อะไรเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าท่านท่านจะเอาหรือไม่เอานะครับเพราะบางอย่างคือถ้าใครสั่งผมมาแล้วมันตรงกับท่านผมให้เขาก่อนเลยนะ ผมไม่รอนะผมก็จะให้ให้ให้เขาก่อนเลยนะครับผมก็จะจ่ายเขาก่อนเลยเพราะมันสสเปคเหมือนกันกล่องใหญ่ก็กล่องใหญ่เหมือนกันผมผลิตเหมือนกันหมดนะครับท่านที่ทักมาแล้วไม่ว่าจะสายเส้นเดี่ยวหรือกล่องนะครับแล้วถึงเวลาผมทักไลน์กลับแล้วท่านหายเงียบไปเลยนะครับนะครับก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็อย่างนี้ครับต้อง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 วางกันใหม่ก็คือวางกฎกันใหม่คืออยากได้กล่องผมนะครับก็ เอ่อรบกวนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เลขบัญชีไว้นะครับแล้วก็สั่งจองเลยนะครับเพราะถ้าท่านสั่งจองมาแล้วยังไงท่านก็ต้องรับของอยู่แล้วเพราะท่านเสียตังค์มาแล้วอะครับแต่ถ้าท่านมาสั่งไว้มาก่อนเนี่ยมาถามมาสั่งไว้แล้วผมผลิตแล้วท่านท่านก็หายเงียบไม่รู้ว่าท่าน จะเอาหรือไม่เอาไม่รู้บางทีตัวคนอื่นมาผมก็ต้องขายคนอื่นก่อนนะเพราะคนอื่นก็เพราะผมมีของแล้วผมก็ขายเลยนะครับส่วนที่ท่านที่เอ่อจะเอาใหม่นะครับจะเอาของสินค้าใหม่ก็โอนตังก่อนนะครับกฎระเบียบคือโอนตังก่อนผมจะผลิตให้นะครับถ้าผมมีตัวแจ็คตัวนี้ครับก็ง่ายนะครับนะมันก็ง่ายนะครับผมจะสั่งมาเพิ่มเพิ่มนะครับไอ้ส่วนกล่องผมหาซื้ออุปกรณ์ผมหาซื้อแถวบ้านผมได้นะครับผมก็จะผลิตให้ผลิตให้เหมือนของสดนะครับวันต่อวันนะครับสั่งมาก็ผลิตสั่งมาก็ผลิตนะครับไม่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 สต็อกนะครับผมจะพยายามไม่สต็อกนะสั่งมาก็ผลิตสั่งมาก็ผลิตนะครับก็ฝากนะครับท่านท่านที่ต้องการทักไม่ว่าจะทักในห้อง YouTube ทักใน Message หรือทักใน ไลน์ นะครับนะครับก็ทักมาแล้วนะครับผมจะแจ้งก่อนเสมอนะครับผมต้องขออนุญาตก่อนให้ท่านโอนเงินมาก่อนนะครับพร้อมค่าจัดส่งมาก่อนแล้วผมจะผลิตให้นะครับเพราะ มีหลายๆท่านมีกล่องหลายๆกล่องที่ผมผลิตมาดีนะครับที่ยังมีคนที่สั่งผมไปไม่งั้นผมก็ค้างเติกเลยนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมพยายาม สั่งมาผมผลิตสั่งมาผมผลิตผมไม่ได้มาสั่งกองนะครับนะก็ฝากท่านที่ที่เอ่อจะสั่งกล่องผมนะครับรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับนะครับแจ้งแล้วคุยรายละเอียดกันผมจะไปโทรบอกรายละเอียดทุกครั้งนะว่าประมาณไหนประมาณไหนนะครับให้ให้ท่านก็จะคุยกันก่อนว่าท่านชอบแบบไหนสเปคแบบไหนท่านมีเครื่องแบบไหนวิธีสื่อสารแบบไหนได้รับไปต้องไปแต่งอย่างงู้นแต่งอย่างนี้นะครับต้องไปจูนวิทยุสื่อสารต้องไปจูนโทรศัพท์นะผมจะบอกอธิบายรายละเอียดผมจะโทรไลน์หานะครับนะก็ฝากนะครับก็นะเดี๋ยวอีกสี่ท่านเนี้ยเดี๋ยวได้ของแล้วผมจะเอ่อตรงนี้ผมได้ของแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะ น่าจะเป็นวันนี้ book วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็เหมือนกันครับ book book งานวันนี้นะครับแล้วก็จะอาจจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับอ่าของผมจะส่งเป็นขนส่งให้นะครับเพราะผมเปิดร้านพัสดุอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับยังไงของส่งถึงเพราะผม book งานเองนะครับนะก็ฝากด้วยนะครับท่านที่ต้องการกล่องก็นะคุยกับผมเสร็จผมจะโทรหานะครับโทรหาแล้วผมจะบอกรายละเอียดถามว่าท่านต้องการแบบไหนเอ่อจุดประสงค์ท่านจะไปใช้อะไรผมจะถามจุดประสงค์ใช้อะไรต้องการแบบไหนเอ่อสเปคเอ่อวิทยุท่านมีรุ่นไหนบ้างขาเสียบยังไงผมจะถามหมดนะครับแต่ถามแต่ละคนที่เคยคุยกับผมอะผมจะถามสเปควิทยุรุ่นไหนขาแจ็คไมค์เสียบรุ่นไหนโทรศัพท์ท่านรุ่นอะไรเป็นแบบไหนใช่ไปท่านไปใช้งานกับอะไรท่านไปเป้าฟังหรือท่านไปเปิดบล็อกหรือไปตอบโต้ผมจะถามเกือบทุกครั้งนะครับแล้วผมจะโทรหาด้วยไลน์นะครับ นะเพื่อให้มันไปใช้งานแล้วมันเหมาะสมไม่ถึงเวลามันเดี๋ยวมันใช้มันไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียตังค์เปล่าๆนะครับผมพยายามไม่อยากให้ท่านเสียตังค์นะครับก็ให้ท่านไปใช้งานให้อะไรนะให้เหมาะสมกับตัวกล่องนะครับแล้วก็ใช้งานให้ตรงตรงกับที่ความต้องการของท่านนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับแล้วก็ส่วนท่านที่ที่ต้องการกล่องนะอย่าลืมนะโอนคุยกับผมเสร็จปุ๊บผมจะขอขอให้ท่านโอนเงินนะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับผมส่งหลายกล่องแล้ว ผมส่งหลายกล่องแล้วไม่ไม่ต้องกลัวโกงไม่ต้องกลัวโกงตำรวจก็มาสั่งผมปภก็มาสั่งผมนะครับหลายท่านนะครับ ต้องไม่ต้องกลัวโกงครับผมทำให้นะครับ ผมไม่ยอมเสียเครดิตของผมไปแน่นอนนะครับ เพราะผมคิดว่าเงินแค่ไม่กี่บาทนะครับ ผมไม่ทำให้เสียเครดิตแน่นอนนะครับนะฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ทั้ง สามสี่ ท่านนะครับ ก็รอรับสินค้าได้ครับ ส่วนท่านใหม่ที่จะสั่งมาก็ทักมาคุยกับผมก่อน สอบถามรายละเอียดมาคุยกันก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวก็ผมจะบอกรายละเอียดไปนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็คุยกันนะครับ แล้วก็โอนตังมาสั่งจองผมนะครับ ถ้าไม่จองเงี้ยเวลาทำเสร็จผมทักไปไลน์ท่านท่านเงียบไปเลยไม่รู้ท่านท่านอาจจะติดธุระผมเข้าใจติดธุระไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่ได้ดูไลน์นะครับ แต่บางทีของมันถ้าคนอื่นเข้ามาผมก็ต้องให้ก่อนนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคลิปด้วยนะครับ ติดตามนะครับนะโอเคแจ็คมาแล้วให้โชว์แจ็คหน่อยนะครับมาเดี๋ยวผมจะส่งรูปดูว่ามันมีสิบตัวนะ ผมสั่งมาสิบตัวนะครับนะโอเคนี่แจ็คลด สองจุดห้า นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ